สวัสดีเด็กนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครูปิยาก็จะมาเล่านิทานให้เราฟังกัน ใครอยากฟังยกมือขึ้น ยกมือขึ้นน่ารักกันมากเลย เดี๋ยววันนี้ครูปิยาก็จะมาเล่าเรื่องเพื่อนกันใต้ดินนั่นเอง ในเพื่อนกันใต้ดินเนี่ยก็จะมีตัวละครมดแล้วก็ปลวก ใครอดใจรอไม่ไหวเดี๋ยวครูจะเริ่มเล่าเลยนะคะ ในใต้ดินของเรานะคะ มันก็จะมีมดอยู่เป็นพันๆตัวเลย ส่วนใต้ดินของเราเหมือนกันค่ะ ก็จะมีปลวกอยู่เป็นหมื่นๆตัวเลยค่ะ เนี่ยมดก็จะใช้เส้นทางใต้ดินเดินทางเป็นรูนะคะ รูใต้ดินก็จะเดินทางเพื่อไปหาอาหารบนดินนะคะ แต่ปลวกก็ใช้เส้นทางเดียวกันกับมดนะคะ ก็เดินทางไปหาอาหาร เก็บไว้ในรัง เป็นที่ที่เดียวกันเลย มดกับปลวกใช้เส้นทางเดียวกันก็จริงนะคะ มดก็จะเดินไปทางซ้าย ส่วนปลวกก็จะเดินไปทางขวา แต่ละวันในการทำงานของมดแล้วก็ปลวกนะคะ ก็จะเดินสวนกัน แต่พวกเขาไม่เคยยิ้มให้กันเลย ทำไมถึงไม่ยิ้มให้กัน เพราะเขาไม่ถูกชะตากันนั่นเองค่ะ ทำงานแบบนี้ทุกทุกวันจนวันหนึ่งมีวันหนึ่งนะคะ นางพญาปลวกค่ะ ก็เกิดอาการไม่สบายหนักเลย เสร็จทีนี้ ทำให้บรรดาปลวกทั้งหลายที่เป็นลูกน้องของนางพญาปลวกนะคะ พากันไม่ไปทำงาน เพราะว่าเพื่อที่จะดูอาการของนางพญาปลวกนั่นเอง และเมื่อข่าวนี้ไปได้ยินถึงหูของนางพญามด นางพญามดก็ ร้อนใจ ก็เลยให้บรรดามดนะคะ เอาอาหารเสบียงอาหารทั้งหมดเลย ที่หามาได้วันนั้นเอาไปให้ บรรดาปลวก เมื่อนางพญาปลวกได้ยินว่าอาหารทั้งหมดเนี่ย ที่มาเนี่ยมาจาก มด นางพญาปลวกก็เลยรีบไปขอบคุณมดนะคะ นางพญามดก็ ให้ สิ่งเล็กๆน้อยๆตอบแทนด้วยก็คือให้อาหารเพิ่มไปอีกแบบนี้ค่ะ ทั้งปลวกแล้วก็มด หลังจากเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ทำให้พวกเขาเกิดการสามัคคีกันสามัคคีกันแล้วก็แบ่งปัน ให้อาหารกันนะคะ หลังจากนั้นเวลาเขาเดินทางสวนกันอะไรแบบนี้ก็เกิดการยิ้มให้แก่กัน นี่นะคะก็คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆถึงคนให้จะให้แค่เล็กๆน้อยๆแต่มันก็อิ่มอกอิ่มใจสำหรับคนให้ใช่ไหม ส่วนคนที่ได้รับก็อิ่มเอมด้วยนั่นเองนะคะ ฟังนิทานกันจบแล้วใช่ไหมเอ่ยนิทานเรื่องนี้สำหรับนิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องเพื่อนกันใต้ดินนะคะ ก็จะฝากถึงข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้หนูๆได้รู้กัน ก็จะเป็นการช่วยเหลือนั่นเองการช่วยเหลือนะคะถึงจะเป็นการช่วยเหลือเล็กๆหรือการช่วยเหลือใหญ่ๆก็จะนำพาสู่มิตรภาพที่ดีให้แก่เรานั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ